ไปฉะเชิงเทราค่ะ ฉะเชิงเทรา
13 บาท
ขากลับมีรอบไหนบ้างคะ
มี 4:20 แล้วก็ 6:49 ค่ะ มีแค่นั้น
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ฮายสวัสดีค่ะ วันนี้รันอยู่ที่สถานีกรุงเทพนะ หรือจะเรียกว่าหัวลำโพงก็ได้ ตอนนี้ก็คือเกือบจะบ่ายโมงแล้วรันมาขึ้นรถไฟรอบบ่ายโมง 5 นาทีนะ เพื่อไปฉะเชิงเทรา วันนี้นั่งรถไฟไปเที่ยวฉะเชิงเทรา one day trip วันนี้เดี๋ยวรันพาไปไหว้หลวงพ่อโสธร Let's go. นี่ป่ะ ใช่ น่าจะเที่ยวนี้ นี่ขึ้นได้ไหม ขึ้นข้างหน้าเลย สนุกทุกครั้งที่ได้ขึ้นรถไฟ ตอนนี้คือรอรถไฟออกอย่างเดียวเลย รถไฟออกรอบบ่ายโมง 5 นาทีนะ คือตอนแรกตั้งใจจะมาให้ทันเที่ยงแต่คือไม่ทันเที่ยงไง รถไฟที่จะไปฉะเชิงเทราวันนี้คือมีค่อนข้างหลายรอบนะ รอรถไฟออก
Choosing our services and look forward.
รันมาถึงที่ฉะเชิงเทราแล้วนะ แต่เดี๋ยว <laughs> ไม่ม ตังสดเดี๋ยวขอเดินไปกดตังก่อน พอดีเมื่อกี้รถสองแถวสีเหลืองอ่ะที่จะไปวัดโสธรอ่ะเขาออกไปก่อนอ่ะเดินไปหากดตังก่อนเดี๋ยวดูว่าจะนั่งวินหรือว่านั่งสองแถวเพราะนั่งวินก็แค่30 บาทนะไม่แพง นั่งรถสองแถวก็คงประมาณ10 บาทมาถึงก็คือบ่าย 2:30นะก็เลทนิดหน่อย แต่ก็คือโอเคได้อยู่ กดเงินมาละตอนนี้คือเดินกลับมาที่สถานีรถไฟเหมือนเดิมนะจะมานั่งพี่วินต้องทำเวลาหน่อยเพราะว่าเรามาถึงก็คือบ่าย 2:30แล้วรันกะจะกลับไม่รู้ว่าจะกลับทัน รถรอบเย็นหรือเปล่าแต่ไม่อยากกลับรอบที่แบบเย็นมากๆไง ไปวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
จ้า
30ใช่ไหมคะ
จ้า แล้วน้องดูเวลากลับยัง
หนูไม่รู้ว่ามันจะทัน 4:20ไหมถ้าไม่ทันมันก็คือ6 โมงเลยใช่ไหมคะ
6:49
6:49ครั้งแรกเลยนะคะที่หนูมาไหว้ มาถึงแล้วนะ เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เป็นครั้งแรกเลยอ่ะที่มา ที่นี่ เป็นครั้งแรกจริงๆคนก็เยอะอยู่นะ เมื่อกี้พี่วินบอกว่า ถ้าไหว้ก็คือมาไหว้องค์จริงตรงนี้แล้วก็ถ้าจะบนก็ไปไหว้อีกทางฝั่งหนึ่งตึกหนึ่ง ว้าว โอ้คนเยอะมาก คนเยอะมาก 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 เห็นคนมานั่งสมาธิกันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดู อีกอาคารหนึ่ง เป็นอาคารใหม่ ปิดทององค์พระปางห้ามญาติ วันเกิด หัวใจเลย เห็นเขาเอาเหรียญมาตั้งกันอ่ะ เดี๋ยวรันจะลองตั้งว่างไม่รู้จะตั้งได้หรือเปล่า มาลองดู ตรงไหนอ่ะ ตั้งไม่ได้ ตั้งได้ยังไงวะ เมื่อกี้ตั้งได้แล้วนะแต่ล้มอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ตั้งได้อ่ะแต่มือไปติดโดนอ่ะล้มอ่ะ
เพราะการตกฝนตกอยู่ตลอดเวลา
ถือว่าตั้งได้สำเร็จ เหงื่อแตก ออกไปข้างนอกดีกว่า ตรงนี้มีเติมน้ำมันตะเกียงด้วย จะมาเติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันตะเกียง ตังค์ไม่พอ ไม่มีแบงค์ย่อยแต่สามารถสแกนได้นะ ว้าว ทำบุญตักข้าวผ่านวันเกิด ได้ทำบุญแล้วก็สบายใจ อุ้ยตอนนี้บ่าย 3:30ละ รันกะว่าจะกลับรอบรถ 4:20นะ เดี๋ยวพาไปเดินตลาดอยู่ด้านหน้าวัดนะ มีตลาดของกินของฝากเพียบเลย เดี๋ยวไปเอารองเท้ากัน อิ่มบุญ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวข้างหน้านี่เป็นตลาด เดี๋ยวเราเดินไปดูตลาด ของกินเยอะมาก โอ้ ข้าวเกรียบ ว้าว ซื้ออะไรกลับบ้านดี อุ้ย มะม่วงน้ำปลาหวาน อยากกินอ่ะ ของเยอะมาก ซื้ออะไรกลับเนี่ย โอ้โห เปรี้ยวปากเลยอ่ะ ของขายเยอะมาก แล้วมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย จนไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออะไรกลับ โอ้ ขอซื้อน้ำก่อน เพราะว่าหิวน้ำมากเลย เอาแดงโซดาค่ะ หนูเปลี่ยนได้ไหมคะ หนูเอาเป็นโค้ก
ใช่
เท่าไหร่คะ
ชิมทุเรียนค่ะ ฝากชิมหน่อยครับ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ ครับได้ชิมพี่ฝากทุเรียนไปด้วย
หนูไม่กินทุเรียน
ไม่ทานเหรอครับจ้าลองทานดูลองชิมดูตัวเองเผื่อถูกใจ
ใช่ค่ะ โอเค อร่อยอ่ะ
ร้านแม่สีเวียงพี่ขายได้เลย
โดนพี่เขาส่งเราอ่ะ
ครับขนม อร่อยอร่อยอร่อย ชิมได้เลยครับ
ขนุน
ขนมอบพี่อร่อยนะ
เดี๋ยวกินอิ่มแล้วค่อยไปเนาะ
ไม่เป็นไรชิมได้
<laughs> หนูพูดเล่น
ชิมได้เลยร้านน้องชิมได้ครับ
หนูเอาเผือกกับไอ้นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับอะไรอีกอย่างหนึ่งดีเกือบสองแล้วครับ
อ๋อว่าอ๋อหมายถึง3 ห่อ 100 ใช่ไหม
จ้าสามห่อร้อย อันนี้แบบทอดเมื่อกี้เป็นชิ้นจะเป็นแบบอบ
อ๋อ
สาวดูก่อนได้นะครับพี่ขนมทุเรียน
เอาขนุนก็ได้ค่ะ
จ้าสามอย่างเนาะ
สแกนได้ไหมคะ
ได้ครับตรงสั่ง
โดนพี่เขาเรียกชิมก็คือได้มาเลย แต่อร่อยนะ3 อย่าง 100เองอ่ะ แต่เมื่อกี้เห็นมะม่วงอ่ะอยากได้มะม่วง คุณยายมะม่วงกล่องเท่าไหร่คะ
ของละ80ลูก
เอามะม่วงกล่องนึงค่ะ 80ใช่ไหมคะ
จ้า80จ้ะ
อุ๊บ
ของกล่องร้อยพิเศษโปรโมชั่น150 บาท
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาไปกล่องไหม
ไม่เป็นไรค่ะ กล่องเดียว
เพิ่ม 50 บาทเอง
นี่ค่ะ
จ้า
ได้มะม่วงมาด้วย เดี๋ยวจะ4 โมงแล้วอ่ะ อาจจะได้นั่งวินไปที่ นั่งวินไปที่สถานีรถไฟยังพอมีเวลานิดหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนกันนะ อ๋อขายคล้ายๆกันเลย แต่ก็คือเป็นตลาดสองฟาก ของขายส่วนใหญ่ก็คือขายเหมือนกันเลยนะ มีข้าวหลาม มีขนมจาก มีมะม่วง ของดอง เราซื้อมาหมดละ ของขายก็จะประมาณนี้เลย ว้าว โอ้มะม่วงน้ำปลาหวาน ว้าว โห น้ำปลาหวานกุ้ง50 บาท โห ต้องชิมแล้วอ่ะ
ถ้าอันนี้เป็นกะปิค่ะให้ชิมเนาะกะปิ
โอเค ชิมได้ไหมคะ
อันนี้หวานนี่กะปิ
หนูขอกุ้งด้วยได้ไหม ไม่ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ อร่อยมาก
กระปุกละ50 บาทลูกอย่างเงี้ยบอก
หนูสแกนได้ไหมคะ
ได้สิลูกเนี่ยลูกสแกน
โอเคครับ
นะลูกอ่ะโทษนะ ชิมก่อนว่าชอบแบบไหน
หนูชอบแบบน้ำปลาหวาน
กระปุกเดียวพอไหมลูก ขายแค่วันหยุดไม่ได้ใส่หัวหอมใส่แต่กุ้ง
โอ้ขอบคุณค่ะ ร้านนี้เลย น้ำปลาหวาน50 บาท อร่อยมาก confirm มากันเลยนะ อยู่หน้าวัดเลย <laughs> โอเค ว้ารถมาแล้ว ไปสถานีรถไฟไหมคะ ค่าโดยสารก็10 บาทเองนะ นั่งเลยมาจนถึงสถานีขนส่งอ่ะ แต่ดีที่คุณลุง บอกว่าจะวกรถกลับไปอยู่แล้วอะไรอย่างเนี้ยก็เดี๋ยวไปลงที่สถานีรถไฟ คิดว่าน่าจะทันรอบเพราะตอนนี้โมง15 นาที ทันไหม ขอให้ทันเถอะ อีก5 นาที รู้ติดรอ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ยรถไฟมาพอดีรถไฟมาพอดี เฮ้ย ไม่มีที่นั่งเลยอ่ะคนเยอะมาก
เอารูปเราลงเลย
ไม่มีที่นั่งจริง ตรงนี้มีคนนั่งไหมคะนั่งด้วยได้ไหมคะ เมื่อกี้คือแบตกล้องหมดพอดีเลย ตอนที่ซื้อตั๋วก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้มาทันรอบรถไฟพอดีรอบ 4:20 ตั้งใจอยากจะมาที่วัดนี้หลายครั้งมากเลยแต่ก็ ไม่ได้มีโอกาสมาสักทีวันนี้ก็คือแบบได้มาโคตรดีใจเลยคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เกือบไม่มีที่นั่งอ่ะขากลับสงสัยคนที่มาเที่ยวก็คงจะทั้งนักท่องเที่ยวคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็คงกลับรอบนี้กันเพราะว่าไปถึงกรุงเทพก็เย็นพอดี ค่าตั๋วก็ 13 บาทเหมือนเดิมนะไปถึงกรุงเทพ 18:15 น.ขากลับจะใช้เวลามากกว่าขามาหรือเปล่าเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับขบวนรถด้วย ตอนนี้รันมาถึงแล้วนะ มาถึงก็คือ 6:20 พอดี คือจริงๆคือไม่ได้แพลนว่าจะไปนะแต่พอรู้ว่าว่างปุ๊บก็คือออกไปเลยไปทันรอบรถประมาณ บ่ายโมงห้านาทีไปถึงนั่นก็ประมาณไปถึงที่ฉะเชิงเทราก็ประมาณบ่ายสอง นิดๆนะพาไปไหว้หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทราเป็นทริปสั้นๆ one day trip ค่ารถไฟก็คือแค่13 บาทเองนะตั๋วไปตั๋วกลับ ก็คือครั้งละ13 บาทได้ไปหลวงพ่อโสธรแล้วคือรู้สึกดีอะโอเคมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้รันด้วยนะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้วนะ